ค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ หลายๆคนนะคะเจอปัญหาส้นเท้าแตกนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะ ใช้สูตรนี้ติดต่อกันนะคะ 1 เดือนเห็นผลแน่นอนนะคะ ส้นเท้าแตกก็ไม่แตกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำสูตรนี้กันค่ะ ก่อนไปดูเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้เปลือกกล้วยค่ะ ซึ่งเปลือกกล้วยในที่นี้ก็คือเปลือกกล้วยหอมค่ะ เราจะหั่นกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมในขั้นตอนต่อค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวประมาณ100 กรัมค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วเอากล้วยที่เราเตรียมไว้เนี่ยทอดนะคะ จนกล้วยนะคะกรอบเลยนะคะ ซึ่งเราจะได้น้ำมันตัวนี้นะคะ เราใช้ไฟเบาเท่านั้นนะคะ ในการทำนะคะจะกล้วยนะคะใส่ไปค่ะ ค่อยๆทอดกันนะคะ จนกว่ามันจะกรอบนะคะ ก็ใช้เปลือกกล้วยนะคะ ประมาณ100 กรัมนะคะ น้ำมันมันก็ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่คือเปลือกกล้วยนะคะ ที่มันกรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟกันนะคะ แล้วกรองเอาน้ำมันไปใช้กันค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะเทกันนะคะ เราก็จะได้น้ำมันไว้ทาแล้วนะคะสำหรับคนที่ส้นเท้าแตกนะคะ เพราะเราจะได้ประโยชน์นะคะ จากเปลือกนะคะของ กล้วยนั่นเองค่ะเดี๋ยว
เปลือกกล้วยนะคะมีประโยชน์อยู่มากมายนะคะ โดยเฉพาะเปลือกกล้วยมีสารอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่าสารรูเทอินค่ะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งช่วยนะคะทำให้ผิวเรานั้นดีมากๆเลยค่ะ จะทำให้ผิวนะคะชุ่มชื่นโดยเฉพาะในส่วนของเท้าที่แตกนะคะกับมีผิวพรรณที่สดใสนะคะ และที่สำคัญนะคะจะช่วยรักษาริ้วรอยนะคะ ที่เท้าได้ดีมากๆ ฟื้นฟูเซลล์ที่เสื่อมสภาพนะคะ ให้กับมีความยืดหยุ่นช่วยบรรเทาอาการคันที่เท้าได้นะคะ และที่สำคัญทำให้คนมีกลิ่นเท้าไม่ค่อยมีกลิ่นเท้านั่นเองค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือน้ำมันมะพร้าวค่ะ น้ำมันมะพร้าวนะคะเป็น น้ำมันมะพร้าวนะคะ มีดีก็คือทำให้ น้ำมันมะพร้าวนะคะเป็นสารให้ความชุ่มชื่นนะคะตามธรรมชาติเลยค่ะซึ่งบอกเลยว่าช่วยได้ดีจริงๆค่ะซึ่งทำให้ผิวนะคะที่แตกแห้งนะคะจะทำให้ค่อยๆชุ่มชื่นกลับมานะ
เราจะใช้ได้น้ำมันนะคะในลักษณะอย่างนี้นะคะก็จะเปลี่ยนจากสีขาวนะคะเปลี่ยนสีอย่างนี้เลยนะคะแล้วใช้ทาตรงส้นเท้านะคะที่แตกนะคะทาในช่วงก่อนนอนนะคะจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนนะคะหวังว่าคลิปนี้ของเรานะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ